ตอนนี้กำลังทำการสาธิต เตาเผาขยะรุ่น ACI-50 ที่บริษัทไทยลีการเกษตร ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำขยะ ที่มีอยู่ใน บริเวณโรงงานนำเข้า ใส่ช่องเผาเตาเผาขยะอยู่ อีกสักครู่จะทำการติด โดยใช้ไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟ เพื่อเป็นการจุดสตาร์ทเริ่มต้น
แต่เขาบอกว่า รอให้เตามันแห้งก่อนอันนี้เตามันเตามัน เดี๋ยวคันขยเยอะกินข้าวไหมนะ ฮะ
ขณะนี้ได้ทำการวอร์มเตาจน ได้ความร้อนเต็มที่ ภายในเตาจะสังเกตว่าด้านผนังเตาด้านในเป็นสีขาวความร้อนจะอยู่ประมาณ600 องศาขึ้นให้สังเกตที่ปลายปล่อง จะไม่มีควัน ยิงไว้เรื่อยๆเลยครับ และขณะนี้กำลังทำการตรวจวัด อุณหภูมิภายในเตา หลังตรวจวัดอากาศ จะได้อุณหภูมิอยู่ที่ 617 องศา มอง ขณะที่ เตาเผาขยะกำลัง ทำการเผาขยะอยู่นั้นให้สังเกตที่ปลายปล่องจะไม่มีควัน เมื่ออุณหภูมิ ได้ความร้อนเต็มที่